ดีครับบีบีกันพะเยาจัดเต็มเลยนะครับ นี่จะเป็นรุ่น VSR 10 นะครับ 202 ไม้แท้นะครับตัวนี้สวยงามเหมือน ของจริงเลยนะครับผมเหมือนพวก CZ นะครับ นี่ก็เดี๋ยวทดสอบเลยครับนี่เราติดกล้องให้ดูเลยนะครับผมนี่ก็ถอดกล้องมาเนาะก็วางกล้องมาแล้วก็ไม่ยากนะครับ ใส่คาทรายแถมให้หมดเลยนะครับผมมี loader แถมให้ด้วยครับราคาก็ 5,500 พร้อมส่งครับแถมลูก 500 นัดแล้วก็พร้อมเป้า 10 แผ่นครับเดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับนี่ก็คือล็อกนะครับนี่ยิงไม่ได้นะครับผมถ้ามาข้างหลังนะฮะถ้ากดไปข้างหน้ายิงได้เดี๋ยวผมลองทดสอบว่ายิงแม่นหรือเปล่านะครับ ครับลองดูฮะเป้าโอ้โหมันเห็นชัดมากครับ คือว่าสามารถที่เราปรับศูนย์ได้นะครับผม พอใกล้ไกลอยู่ที่เรานะฮะสายตา เดี๋ยวนะครับผมลองปรับก่อน ครับ เป๊ะเลยนะครับผม นะครับไม่เหลือนะครับผม แรงด้วยนะครับ นะครับทดสอบดู เป้าใหญ่กันนะฮะ นะครับ ยังไม่เหลือครับผมโอ้โหโดน เต็มที่ เศษเหล็ก โอ้โหแม่นนะครับผม ผมว่าน่าซื้อนะครับ ราคา5,500สนใจสั่งซื้อได้นะครับผม แม่นครับผมไม่เหลือสักอันฮะ ยังไม่เหลือนะครับผม คือศูนย์นี่ไม่ต้องปรับเลยครับเนี่ย รุ่นใหม่นี่มันศูนย์มันสุดยอดแม่นฮะ ผมเนี่ยไม่ได้ปรับอะไรมันเลยฮะ แม่นจริงครับ ก็ต้องยอมรับความจริงนะรุ่นนี้นี่น่าจับจองมากที่สุดนะครับเพิ่งมาแล้วครับผมช้าหมดนะครับไม่มีของนะฮะ นะฮะ ไม่เหลือนะครับแรงด้วยนะครับความแรง สุดยอดนะฮะ โอ้โห ไม่เหลือนะครับอันนี้ก็วันตรุษจีนนะครับก็โอ้โห ทดสอบสินค้าให้ลูกค้าเห็นแล้วนะครับผม โอ้โหไก่จะยิงยากนะครับผม โอเคนะครับเอาเป้าเด็กอีกสักอันสองอัน เดี๋ยวนะฮะ มันดี เอามันแม่นๆ เอาแม่นๆโอ้โหแม่น นี่เหรอแกว่งนี่เหรอ แกว่งนี่เหรอแกว่งนี่เหรอ หลกตามากแกว่งนี่เหรอ ไม่เหลือนะครับผม โอ้โหไม่เหลือนะครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับผม ล็อกก่อนฮะเพื่อความปลอดภัยนี่ก็ปลดลูกออกมาข้างใต้นะครับผมนี่ฮะ นะครับก็ปลดได้เลยครับผม ก็จะเป็นรุ่น นี่เราทดสอบความแรงกันเนาะโอ้โหเกือบลืมเลย พอดีเราลูกก็น่าจะเหลืออยู่นะครับ แรงเท่าไหร่นะฮะคือความหมายรุ่นใหม่นี้อัปเกรดมาครับแรงครับ500ดูใกล้ๆนะฮะ37ครับ เนี่ยครับที่ทุกคนต้องการไม่ต้องไปแต่งเลยนะครับ <laughs> สุดยอดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ ตอนนี้ก็มาพร้อมกล่องเนาะก็คือเดี๋ยวผมตั้งก่อนนะครับเดี๋ยวนะ นี่นะครับในกล่องก็จะมี loader ให้นะครับผม ในกล่องมี loader มีที่ใส่กล้องมาให้แล้วก็ใส่ให้ไปนะครับมีขาจับมี loader นะฮะ loader นะครับเดี๋ยวเราก็แถมลูกกระสุน500นัดพร้อมเป้านะครับสนใจอยากซื้อที่บีบีกันพะเยาได้นะครับช่วยแชร์ติดตามครับตัวนี้น่าเก็บที่สุดทักมาเลยนะครับผม5,500เองครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ